อย่าล้มล้มกูลากกูบอกเลย ระวังระวังระวังเขาโถมแล้วเขาโถมแล้วเขาโถมมันมันดึงทันด้วยดิ เอ้ยมีรถมาที่อีก ขวามือ เดี๋ยวระวังมีรถข้างนอก มากันเต็มแล้ว หลังหลังหลังที่เราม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 าแล้ว หลังเข้าเจ๊ระวัง อยู่หน้าเจ๊เนี่ยระวัง เจ๊อยู่ข้างหลัง บอกข้างหลัง อีกตรงเดินเดินเข้าตึกซากแล้วเออสวย
Marked a location.
เจ๊มัวแต่ง้างระเบิด
Enemies ahead.
เอาว่ะเฮียผมแกน ดับเบิลยู บี บี ว่ะ
เฮ้ยมันยิงมันได้ไงวะ
ผมอ่ะผมแกน ดับเบิลยู บี บี สองสอง
ไม่มีอะไรเลยตอนนั้น
เดินซ้ายสองเลยนะ วัดไปเลย
ไม่มีระเบิดอะไรเลยตอนนั้น ไม่มีอะไรเลย
มียาเดินเดินวัดได้เปล่า
นอกเหรอ
ใกล้ใกล้ใกล้เหมือนเหมือนจะน็อกแต่ยังไม่น็อกนิดเดียวขาด นิดเดียว
โอ้โห มันอยู่ข้างหลังสองตัวเลยว่ะแบงค์มีระเบิดปะไม่มี
นิดเดียว เอาเอาใหม่เอาใหม่เพื่อนนะนิดเดียว